ยินดีต้อนรับคณะกรรมการคัดเลือกข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อรับรางวัล Innovation ชน 3 Award 2023 ชื่อนวัตกรรม นวัตกรรมการเรียนการสอนด้วยห้องเรียนออนไลน์ โดยใช้ Google Classroom และสื่อเทคโนโลยี เรื่องการใส่เอฟเฟกต์ในคลิปวิดีโอโปรแกรม Adobe Premiere Pro ประเภทรางวัล ครูผู้สอน ประเภทนวัตกรรม นวัตกรรมการพัฒนาสื่อและแหล่งเรียนรู้ ผู้พัฒนานวัตกรรม นางสาว jittima sudkate ข้าราชการครู โรงเรียนบ้านโป่งสะเก็ต กลุ่มโรงเรียนบางละมุง 2 ขอนำเสนอนวัตกรรม ความสำคัญของนวัตกรรมที่มาและความสำคัญของนวัตกรรม ในปัจจุบันการนำเทคโนโลยีด้านการศึกษา มาช่วยในการบริหารจัดการ การเรียนการสอนอยู่บนระบบคลาวด์เพื่อรองรับการทำงานการใช้งานด้านต่างๆ เพื่อรองรับในศตวรรษที่ 21 ให้กับนักเรียน การเรียนผ่านระบบคลาวด์ทำให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างต่อเนื่อง และออกจากกรอบการเรียนรู้ที่จำกัดเฉพาะในห้องเรียน ซึ่งพบว่า Google Classroom เป็นเครื่องมือในการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ที่เสริมการเรียนรู้และพัฒนาผู้เรียนให้เกิดประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น การใช้เทคนิคการเรียนการสอนด้วยนวัตกรรมห้องเรียนออนไลน์ Google Classroom รายวิชา วิทยาการคำนวณ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเรียนรู้เรื่องการใส่เอฟเฟกต์ในคลิปวิดีโอ โดยใช้โปรแกรม Adobe Premiere Pro การเรียนรู้ดิจิทัล คือการผนวกกันของทักษะความรู้และความเข้าใจที่ผู้เรียนต้องเรียนรู้ เพื่อให้การมีส่วนรวมอย่างเต็มที่ ปลอดภัยในยุคดิจิทัล ทักษะ ความรู้ ความเข้าใจที่เป็นกุญแจสำคัญ ที่เป็นองค์ประกอบของหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อให้ผู้เรียนเป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข 2. วัตถุประสงค์ และเป้าหมายของการพัฒนานวัตกรรม 2.1 วัตถุประสงค์ การพัฒนาสื่อ การเรียนการสอนรายวิชาวิทยาการคำนวณ รหัสวิชา ว23202 โดยใช้นวัตกรรมห้องเรียนออนไลน์ Google Classroom เรื่องการใส่เอฟเฟกต์ในคลิปวิดีโอโปรแกรม Adobe Premiere Pro ให้มีประสิทธิภาพตามเกณฑ์ร้อยละ 80 2. เพื่อเปรียบเทียบคะแนนทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ก่อนเรียนและหลังเรียน โดยใช้นวัตกรรมห้องเรียนออนไลน์ Google Classroom เรื่องการใส่เอฟเฟกต์ในคลิปวิดีโอโปรแกรม Adobe Premiere Pro 3. เพื่อศึกษาความพึงพอใจของนักเรียน ต่อการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยใช้นวัตกรรมห้องเรียนออนไลน์ Google Classroom ในรายวิชาวิทยาการคำนวณ เรื่องการใส่เอฟเฟกต์ในคลิปวิดีโอโปรแกรม Adobe Premiere Pro 3. ขั้นตอนการดำเนินงาน การออกแบบขั้นตอนการดำเนินงาน โดยใช้หลักการของ ADDIE Model มีขั้นตอนดังต่อไปนี้ 1. ขั้นตอนการวิเคราะห์ Analysis ประกอบไปด้วยรายละเอียดดังนี้ 1. การวิเคราะห์ วิธีการพัฒนาสื่อ โดยใส่เอฟเฟกต์ในคลิปวิดีโอโปรแกรม Adobe Premiere Pro เพื่อการเรียนรู้ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยใช้ Google Classroom โดยผู้วิจัยได้ศึกษาหลักการวิธีการใช้ Google Classroom 2. ศึกษาวิเคราะห์หลักสูตรคำอธิบายรายวิชา ว 23202 วิชาวิทยาการคำนวณ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 3. กำหนดเนื้อหากับวัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรม 4. วิเคราะห์เนื้อหากำหนดผลการเรียนรู้ และกำหนดขอบเขตเนื้อหา วิเคราะห์หน่วยการเรียนรู้ 4 หน่วยการเรียนรู้ ซึ่งสอดคล้องกับหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 เรื่องแอปพลิเคชัน โดยสอดคล้องกับตัวชี้วัด ว 4.2 ม 3/1 พัฒนาแอปพลิเคชันที่มีการบูรณาการกับวิชาอื่น จึงบูรณาการการเรียนการสอนกับชมรมตัดต่อภาพยนตร์สั้น การออกแบบผังงาน flowchart การพัฒนานวัตกรรม เริ่มต้น การวิเคราะห์ ศึกษา หลักการ วิธีการใช้ Google Classroom ศึกษาวิเคราะห์หลักสูตร คำอธิบายรายวิชา วิเคราะห์เนื้อหาเพื่อพัฒนาผลการเรียนรู้ และกำหนดขอบเขตของเนื้อหา กำหนดเนื้อหากับวัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรม สร้างบทเรียน Google Classroom สร้างแบบทดสอบความพึงพอใจ หาคุณภาพของเครื่องมือที่ใช้ในการวิจัย กลุ่มตัวอย่างการทดลอง บทเรียน Google Classroom เก็บรวบรวมข้อมูล และแบบประเมินความพึงพอใจ หาค่าเฉลี่ย ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน แล้วแปลผลสรุปผล สิ้นสุด ขั้นตอนการพัฒนา Develop ประกอบไปด้วยรายละเอียด การเตรียมการ เตรียมข้อความ ภาพ เสียง โปรแกรม บทเรียน การสร้างบทเรียนออนไลน์ แบบทดสอบก่อนเรียน แบบทดสอบหลังเรียน เรื่องการใส่เอฟเฟกต์ในคลิปวิดีโอโปรแกรม Adobe Premiere Pro เพื่อใช้ในการเรียนรู้ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยใช้ Google Classroom การสร้างเอกสารใบความรู้ และหลังจากบทเรียนเสร็จแล้วทำการตรวจสอบ และทดสอบความสมบูรณ์ขั้นต้นของบทเรียน 4. ขั้นตอนการนำไปใช้ Implement การนำสื่อการเรียนการสอนไปใช้กับกลุ่มนักเรียนจำนวน 30 คน โรงเรียนบ้านโป่งสะเก็ด เพื่อตรวจสอบความเหมาะสมของบทเรียนขั้นต้น หลังจากนั้นทำการปรับปรุงแก้ไขก่อนนำไปใช้จริง เพื่อหาประสิทธิภาพของบทเรียน และนำไปให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบความเหมาะสมของประสิทธิภาพ 5. ขั้นตอนการประเมินผล Evaluation การประเมินผล วัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก่อนเรียน และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียน วิเคราะห์ข้อมูลจากคะแนนที่ผู้เรียนวัดผลสัมฤทธิ์ระหว่างเรียน วิเคราะห์คะแนนจากผู้เรียนที่ทำแบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์หลังเรียน ตรวจสอบค่าประสิทธิภาพของแบบเรียนได้ตามเกณฑ์80%ศึกษาความพึงพอใจของนักเรียนต่อการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยใช้นวัตกรรมห้องเรียนออนไลน์ Google Classroom โดยใช้ค่าส่วนประมาณค่า Rate Scale 5 ระดับ มากที่สุด มาก ปานกลาง น้อย และน้อยที่สุด ผลสำเร็จของนวัตกรรม การวิเคราะห์หาค่าประสิทธิภาพของบทเรียนออนไลน์ โดยใช้ Google Classroom ในรายวิชาวิทยาการคำนวณ มีค่าประสิทธิภาพของกระบวนการ และประสิทธิภาพของผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน หลังเรียน E1 เท่ากับ 80.25 E2 เท่ากับ 84.88 ดังนั้นบทเรียนออนไลน์ โดยใช้ Google Classroom ในรายวิชาวิทยาการคำนวณ มีค่าประสิทธิภาพสูงกว่าเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนดไว้ ไม่น้อยกว่า80%การศึกษาความพึงพอใจของผู้เรียนที่มีต่อการเรียน ด้วยบทเรียนออนไลน์ โดยใช้ Google Classroom ส่วนใหญ่ผู้เรียนตอบไปในทิศทางเดียวกัน ไม่มีความแตกต่างมากนัก ทำให้การประเมินความพึงพอใจของผู้เรียนที่มีต่อบทเรียนอยู่ในระดับพึงพอใจมากที่สุด ประโยชน์ที่ได้รับ ได้นวัตกรรมสื่อการเรียนการสอนวิชาวิทยาการคำนวณ โดยใช้นวัตกรรมห้องเรียนออนไลน์ Google Classroom เรื่องการใส่เอฟเฟกต์ในคลิปวิดีโอ โปรแกรม Adobe Premiere Pro 2. ได้ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน 3. นักเรียนมีความพึงพอใจต่อการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยใช้นวัตกรรมห้องเรียนออนไลน์ Google Classroom การเผยแพร่นวัตกรรม ช่องทางเว็บไซต์ ครูจิตติมา เพื่อให้บุคคลทั่วไปได้ศึกษา และนำไปประยุกต์ใช้ได้ และอีกหนึ่งช่องทางคือ Facebook โรงเรียนบ้านโป่งสะเก็ด กลุ่มโรงเรียนบางละมุง2 ผลงานที่ประสบผลสำเร็จเกิดขึ้นกับนักเรียน นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจ มีทักษะในการใช้โปรแกรม Adobe Premiere Pro ส่งผลให้นักเรียนเข้ารับการแข่งขันได้รับรางวัลต่างๆมากมาย การประกวดผลงานสื่อสร้างสรรค์ภาพยนตร์สั้นต่อต้านทุจริต ระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริต ประจำปีงบประมาณ 2566 ระดับคุณภาพผลงาน ดี การประกวดผลงาน สื่อสร้างสรรค์ภาพยนตร์สั้นต่อต้านการทุจริต ภายใต้โครงการ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมและธรรมาภิบาลในสถานศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริต ประจำปีงบประมาณ 2566 การประกวดคลิปวิดีโอ โครงการ พลเมืองดี พลเมืองไทย ตามรอยพยุคลบาท ภายใต้โครงการ สร้างและส่งเสริมความเป็นพลเมืองดีตามรอยพยุคลบาท ด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดชลบุรี ประจำปีงบประมาณ 2566